สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steep Family TV กับผมเป้นะครับ วันนี้ครับมีเกมอยากจะมาแนะนำครับ ชื่อเกมว่า Avabel Online นั่นเองครับ เป็นเกมออนไลน์ในมือถือนะครับที่เปิดให้บริการมาสักพักแล้วนะครับ มีผู้เล่นในเกมเนี่ยหลายล้าน ID เลย แล้วก็ฮิตมากในญี่ปุ่น ที่ผมมาแนะนำวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกม RPG มากครับ แล้วก็สมัยนี้เนี่ยมีเกมที่ทำออกมาเน้น skill เวอร์ๆแล้วก็ตีกัน damage เต็มจอเนี่ยก็คงจะเบื่อกันแล้วใช่ไหมครับ อยากจะกลับไปเล่นอะไรที่มันเก่าๆบ้างคลาสสิกบ้างเนี่ยเกมนี้ทำให้ผมรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งสำหรับน้องๆที่แบบว่าเคยเล่นเกมเก่าๆอย่าง Ragnarok Land Fif เกมที่แบบว่ามัน Open World เราสามารถไปที่ไหนก็ได้ quest ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเราสามารถไปตีบอสกับเพื่อนๆได้คือเกมนี้ใช่เลย วันนี้ผมโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับจนแบตหมดแบบว่าเล่นๆจนเครื่องดับไปเลย ทีนี้ในโลกของ Avabel Online ครับผมจะเล่าให้ฟังดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเริ่มต้นจากการที่เราเป็นนักสู้ธรรมดาก่อนครับพอเราผ่านภารกิจไปได้สักพักนึงเนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะครับแล้วก็มีอาชีพให้เลือกหลายอาชีพมากๆครับตามสไตล์การเล่นแต่ละคนเลย ก็จะมี Warrior ครับเป็นนักรบนะครับใช้อาวุธระยะประชิดครับโจมตีต่อเนื่องใช้พวกดาบและหอกเป็นอาวุธ Magician ครับเป็นอาชีพสายเวทนะครับตามชื่อเลยใช้เวทมนต์ต่างๆในการโจมตี Ranger ครับเป็นอาชีพโจมตีระยะไกลครับเป็นอาชีพที่ผมเล่นด้วยนะครับผมใช้ปืนคู่ครับก็คือมันจะยิงออกมาพร้อมกันแล้วก็ใช้ธนูได้ด้วย แล้วก็มี Acolyte ครับก็คือหมอของเรานี่เองครับนอกจากจะ heal ได้ก็ยังสามารถทำ damage ได้ด้วยครับแล้วก็ Rogue นะครับอาชีพโจรอันนี้ก็จะใช้มีดคู่หรือว่าอาวุธระยะประชิดความเร็วสูงนะครับสามารถโจมตี critical ได้แล้วก็สามารถ debuff ศัตรูได้ด้วย แล้วก็ Creator ครับอาชีพนี้แปลกมากๆครับนอกจากโจมตีด้วย skill แล้วยังสามารถสร้าง item ได้ด้วย หลังจากที่เราเลือก item เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาอัพ status กันครับ status แต่ละอย่างเนี่ยมันจะทำให้เกมนี้สนุกขึ้นครับเพราะว่ามันจะมี status คือเป็น strength พลังโจมตีเป็น Dex ความแม่นยำ critical ใช่ไหมฮะมี Vit ครับเพิ่มความอึดมี Int เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์มี Mentality นะครับเพิ่มพลังป้องกันเวทแล้วก็เพิ่ม mana นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราจะเล่นอาชีพอะไรครับเราไม่จำเป็นจะต้องอัพ status ตามที่เขาบอกนะครับสมมติว่าเราเล่นอาชีพนักเวทอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็สามารถอัพ strength คู่ไปกับเวทได้ทำให้เราสามารถโจมตีระยะประชิดรุนแรงแล้วก็ใช้เวทได้ด้วย ก็เหมือนเป็นนักดาบเวทไปเลย เพราะฉะนั้นเกมนี้การเปิดกว้างให้เราเล่นแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกถึงเกมเก่าๆหลายเกมมาก แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยเกมนี้หามานานละไม่ได้เล่นเกมออนไลน์จริงๆจังๆอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับทีนี้พอเราเลือกอาชีพนะครับอัพ status เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเข้าสู่การเล่นจริงๆละเราก็จะทำ quest นะครับผ่านไปยังดินแดนต่างๆ มีทั้งเป็นหญ้าเป็นหิมะ เป็น dungeon ต่างๆ monster ก็จะหน้าตาปรับเปลี่ยนแตกต่างกันไป แต่ว่าจุดที่สนุกที่สุดครับ คือแต่ละแผนที่เนี่ยจะมีบอสตัวใหญ่อยู่ในแผนที่ ไอตัวนี้ฮะมันสู้ยากมากๆครับ คือตอนที่เราไปเจอมันครั้งแรกเนี่ยเราจะยังสู้มันไม่ได้หรอก แต่พอเลเวลเราเริ่มเยอะแล้วเนี่ยเราจะกลับไปสู้มันได้ แล้วทีเนี้ยความสนุกของมันเนี่ยก็คือการล่าบอสตัวนี้แหละครับกับเพื่อนๆ เราสามารถจับปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วก็ไปลุมต่อสู้กับบอสตัวนี้ได้แบบ real time ก็คือเราไม่ได้ตั้งห้องเข้าไปครับ แต่ว่าเราเข้า map นั้นไปสู้เลย แล้วบอกเลยว่าไอ้บอสตัวเนี้ยเลือดเยอะมาก แล้วแบบตีแรงมากคือสู้แบบมันจริงๆอ่ะคือกลิ้งหลบเป็นแพนด้าเลยทีนี้ถ้าเราเบื่อจากการต่อสู้ monster แล้วเนี่ย เกมก็ยังมีระบบ PVP ให้ด้วยมาหวดกันเองครับ วัดความเทพของ skill item แล้วก็ความไวของมือ จะเรียกได้ว่าเป็นเกมญี่ปุ่นเลือดแท้เลยก็ว่าได้นะครับ ถึงความคลาสสิกนะครับ แล้วก็ระบบการเล่นของมัน อยากจะให้ลองมาเล่นกันดูนะครับ Avabel Online เกมนี้นะฮะ คือผมชอบมาก แล้วก็อยากจะให้คนที่ชอบเกมออนไลน์นะครับ ที่เป็น Open World เนี่ยเล่นในคอมเนี่ย มาลองเล่นในมือถือกันดูบ้างนะครับ เพราะว่านอกจากเราจะเล่นที่ไหนก็ได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถพาเพื่อนไปเล่นกันได้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สั้นๆ แบบนี้นะครับ แต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ทำผมจะพาเพื่อนๆนะครับ น้องกะเพรากับพี่ไม้นะฮะแล้วก็อูเคนะครับไปล่าบอสกันดูครับว่ามันมันขนาดไหนสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้แจกกันครับ